ที่นี่คำว่ากระพันกระพัน ก็คือคงกระพันชาตรีคงกระพันชาตรี นี่ใช้กันทุกภาษา มีคำพูดในทุกภาษาคงกระพัน ทนต่อ อันตรายทนต่อ การทำลาย ถ้าว่าคงกระพัน ในภาษาคนก็คงกระพันต่อศาสตราอาวุธยิงไม่เข้าฟันไม่ออกนี่เรียกว่าคงกระพันก็เคยชอบกันมากศึกษากันมากก็เรียนกันมาก แต่วันนั้นมันเป็นภาษาคนคงกระพันอย่างนั้นในภาษาคนจริงบ้างเท็จบ้างอะไรก็ไม่รู้ แต่ถ้าว่าคงกระพันในภาษาธรรมแล้วมันก็คงกระพันต่อ การบีบคั้นของกิเลสและความทุกข์ กิเลสบีบคั้นไม่ได้ เรามีธรรมะพอต่อสู้การบีบคั้นของกิเลสอย่างนี้เราคงกระพันต่อ อาวุธของกิเลสต่อการบีบคั้นของกิเลส หรือจะเลยไปถึงความทุกข์ก็ได้ คงกระพันต่อความทุกข์ อย่างที่พูดไว้เสมอว่าตถาตาตถาตาเช่นนั่นเองแหละ นี่เครื่องรางที่ทำให้คงกระพันที่สุด กิเลสโผล่หน้ามาก็เห็นเช่นนั่นเอง ก็ไม่หลงรักหลงโกรธความทุกข์มาก็เช่นนั่นเองไม่สุขไม่ทุกข์ มีความคงกระพันอย่างยิ่งด้วยถือธรรมะสูงสุด ในพระพุทธศาสนา คือคำว่าตถาตาตถาตา มันก็เป็นอันเดียวกับสุญญตาอิทัปปัจจยตา ถ้ารู้เรื่องนี้แล้วมันก็ไม่มีอะไรมาทำให้เป็นทุกข์ได้ ไม่มีทำอะไรมาเป็นทุกข์ได้นั่นคือการคงกระพัน จะใส่ชาตรีเข้าไปด้วยก็ได้คงกระพันชาตรีอะไรมาทำให้เป็นทุกข์ไม่ได้ ในภาษาคนก็ทนต่ออาวุธธรรมดาสามัญในภาษาธรรมก็ทนต่อสิ่ง ร้ายกาจที่สุดคือกิเลสและความทุกข์